สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จำเป็นต้องทักเข้ามาที่ร้านค้านะคะ เพื่อใช้ในการส่งหลักฐานการชำระเงิน ชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่เพื่อจัดส่ง และทางร้านจะส่งหน้าตาใบรับประกัน หน้าตากล่องพัสดุและ tracking number ให้คุณลูกค้าค่ะ สรุปคือใช้ในการสื่อสารเพื่อสั่งซื้อนะคะ การเข้าร้านค้าคุณลูกค้าสามารถกดชมรายละเอียดตามลูกศรสีแดง ซึ่งลงในทุกคลิปของ YouTube จะมีเบอร์โทรศัพท์และเงื่อนไขการสั่งซื้อ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะมีลิงก์ แตะลิงก์สามารถเข้า LINE Official ของร้านค้าหรือเพจ Facebook ได้ค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชรชู 50 ตังค์ เรือนทอง 18K หนัก 2.7 กรัม ประดับเพชรบ่าข้าง 12 เม็ดไล่ขนาด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.55 กรัต หน้าเพชรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 มิล แหวนเบอร์ 52 ราคา 52,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นแหวน setting เรียบๆนะคะ อวดความสวยงามของเพชรขนาดครึ่งกะรัตค่ะ เพชรเม็ดยอดนี้เป็นเพชรที่ขาวสวยและสะอาด ทางร้านให้คุณลูกค้าเทียบกับ background สีขาว ดูถึงความขาวของเพชรค่ะ ความสะอาดคุณลูกค้าสามารถชมได้ว่า มลทินธรรมชาติหรือตำหนิจุดดำหาไม่มีเลยค่ะ งาน setting เรียบๆเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบเพชรและชอบงานไม่ฉูดฉาด อวดความสวยงามของเพชรล้วนๆค่ะ ชิ้นนี้ประดับบ่าข้างด้วยเพชรไล่เรียงขนาดแบบฝังสอด เพิ่มให้ชิ้นงานดูสวยหรูยิ่งขึ้นค่ะ สินค้าทุกชิ้นเป็นเพชรแท้ธรรมชาติไม่จำหน่ายเพชรห้องแลบนะคะ แหวนไพลินสีม่วงประดับเพชรแท่ง เรือนแพลทินัม 900 หนัก 11.17 กรัม ประดับไพลินสีม่วงขนาด 1.89 กะรัต เพชรแชปเปอร์ 0.72 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.2 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 36,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพิเศษเพราะได้ไพลินสีม่วง ถือว่าเป็นไพลินหายากค่ะ มาบนตัวเรือนแพลทินัม 900 ที่ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ทั้งหมด setting ดูสวยกำลังดี ตัวเรือนมาแบบก้านแหวนหนาแข็งแรงค่ะ ชิ้นนี้เหมาะกับผู้นิยมหรือสะสมพลอยหายากค่ะ แพลทินัมมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าทองคำขาว คุณลูกค้าอย่าสับสนกันนะคะ ระหว่างทองคำขาวกับ 18K ขาวไม่เหมือนกันค่ะ สร้อยคอเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 90 หนัก 67.23 กรัม ประดับเพชรน้ำ 97 VVS2 ขนาด 3 ตัง 8 ตัง และ 10 ตัง รวม 9.20 กะรัต สร้อยหน้ากว้าง 1 เซน จี้สูง 2 เซน ช่วงเพชรยาว 12.5 เซน สร้อยยาว 16 นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 298,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ค่ะ ใช้ทองหนัก 4 บาทกว่า และเพชรที่ประดับขาวสวยและสะอาด เพชรเล่นไฟตลอดทุกเม็ดเลยค่ะ ชิ้นนี้ได้เพชรเยอะถึง 9 กะรัตกว่า เป็นงานที่ใส่ประดับแล้วดูสวยหรูภูมิฐาน ดูโอ่อ่าอลังการ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานใหญ่ๆ ใส่แล้วดูสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ นอกจากจะเป็นงานที่เพชรเยอะแล้ว ยังได้ช่วงเพชรที่กว้างและใหญ่ งานดีไซน์สวยทันสมัย และมาบนตัวเรือนที่หนาแข็งแรง สายทำเป็นแบบลวดลายก้างปลา ทองหนาทองหนัก ใส่แล้วดูหรูภูมิฐาน บ่งบอกถึงความมั่งคั่งและความมั่นคงทางเศรษฐกิจค่ะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ใครดูก็รู้ว่าแพง ตัวเรือนทองหนักๆ เพชรเยอะๆ และเพชรสวยทั้งหมดค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยประการใด สามารถโทรเข้ามาหรือแชทเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าจริงได้ กรณีลูกค้าทางไกลไม่สะดวกมาด้วยตัวเอง สามารถทักเข้ามาเพื่อขอภาพนิ่งหรือวิดีโอเพื่อพิจารณาสินค้าได้ค่ะ ต่างหูเพชรเดี่ยว 17 ตัง งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 1.51 กรัม ประดับเพชรรวม 0.34 กะรัต หน้าเพชรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3.6 มิล ราคา 21,000 บาท งานต่างหูเพชรเดี่ยวเป็นงานที่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัยค่ะ เหมาะกับผู้ชอบงานเรียบๆที่อวดความสวยงามของเพชรล้วนๆ สามารถใส่ติดหูได้ในทุกโอกาสค่ะ การสวมใส่เพชรเป็นการเสริมบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ให้ดูดี มีรสนิยม ต่างหูคู่นี้เพชรขาวทางร้านเทียบกับ background สีขาวให้คุณลูกค้าชมถึงความขาวของเพชรค่ะ เพชรสวยสะอาด อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการเลือกซื้อเพชรพิจารณา 4C ควบคู่กันไป ความสะอาดคือ Clarity คือการพิจารณาสีสุดท้ายของเพชรนะคะ ส่วนความขาวคือ Color เป็นอีกหนึ่ง C ที่ใช้ในการพิจารณาเพชรเช่นกันค่ะ ส่วน Cutting C ตัวแรกงานชิ้นนี้ Cutting ดีจึงทำให้เพชรเล่นแสงส่องประกายออกมาสวยงามค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 3.7 กรัม ประดับเพชร 50 เม็ด รวม 0.60 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.9 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 21,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยที่นำเพชรมาวางเรียงรายเป็นแถว แต่ละแถวยาวไม่เท่ากัน ก็ทำให้หน้างานดูสวยแปลกตาดีค่ะ เพชรที่ประดับขาวและเล่นไฟทุกเม็ดค่ะ การประมาณขนาดสินค้าขอคุณลูกค้าอย่าใช้ความรู้สึกในการมองสินค้านะคะ ให้นำไม้บรรทัดมาวางตรงหน้าและดูจากตัวเลขที่ทางร้านวัดค่าไว้ จะใกล้เคียงความจริงที่สุดค่ะสำหรับเรื่องไซส์แหวนคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ การลดไซส์แหวนหรือเพิ่มไซส์เป็นเรื่องง่าย ปรับไซส์ออกมาก้านแหวนและหน้าแหวนจะดูสวยงามเหมือนไม่เคยผ่านการปรับไซส์มาก่อนค่ะ ทางร้านจะถ่ายเบอร์สุดท้ายให้คุณลูกค้าชม ตรวจความเรียบร้อยของชิ้นงานก่อนจัดส่งค่ะ สร้อยข้อมือเพชรหัวใจตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 3.22 กรัม ประดับเพชรรวม 0.15 กะรัต ช่วงหัวใจที่ประดับเพชรขนาด 0.9 คูณ 0.8 เซนนะคะ สร้อยยาว 19.5 เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย มีช่วงเกี่ยวปรับระดับความยาว 2 เซน ราคา 19,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ ตุ้งติ้งหัวใจมีทั้งหมด 3 จุด จุดที่ประดับเพชรมีจุดเดียวค่ะ ทองมาเส้นบางๆ มีตะขอให้เลือกเกี่ยวปรับระดับตามขนาดของข้อมือของผู้สวมใส่ค่ะ งานแบบนี้ใส่ออกมาดูจุ่มจิ๋มน่ารักดีค่ะ แหวนเพชรชู 1 กะรัต เรือนทอง 18K หนัก 3.7 กรัม เพชร 1 กะรัตเส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 มิลนะคะ แหวนเบอร์ 54 ราคา 89,000 บาท ชิ้นนี้ได้เพชรกะรัตประดับเป็นหัวแหวน ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผู้ครอบครองอัญมณีค่ะ การครอบครองเพชรถือว่าเป็นความสามารถของคนกลุ่มน้อยในสังคม งานแหวนเพชรเดี่ยวไซส์กะรัตใส่ในโอกาสไหนก็ดูดีดูหรู บ่งบอกฐานะของผู้สวมใส่ งานชิ้นนี้เพชรเจียระไนเล่นไฟดี ทางร้านเทียบกับ background สีขาวให้คุณลูกค้าชมว่าเพชรติดนวลเล็กน้อยนะคะ สำหรับ Clarity ถือว่าเพชรค่อนข้างสะอาดทีเดียวค่ะ การส่องด้านข้างของเพชรนอกจากใช้ดูความขาวของเพชรแล้ว ยังใช้ตรวจความสะอาดของเพชรไซส์กะรัตได้ด้วยค่ะ งานชิ้นนี้เพชรเล่นไฟสวยงาม มาบนตัวเรือน 18K ขาวสภาพดีค่ะ การสวมใส่เพชรกะรัตเป็นงานเรียบหรูดูแพง คนส่วนน้อยในสังคมยากที่จะครอบครองเพชรและอัญมณีแท้ แต่การครอบครองเพชรไซส์กะรัตยากยิ่งกว่าค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนทับทิมไพลินประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 6.7 กรัม ประดับทับทิม 6 เม็ด ไพลิน 7 เม็ด เพชร 15 เม็ด รวม 0.29 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 19,800 บาท งานชิ้นนี้ดีไซน์สวยโดยการนำทับทิมและไพลินเจียระไนทรงกลม มาวางสลับลวดลายกับเพชรค่ะ สีพลอยสวยสดใสดูตัดเข้ากันดีค่ะ หน้างานขนาดไม่เล็กนะคะ ความสูงของหน้างานใกล้เคียงเหรียญ1 บาทค่ะ ใส่แล้วดูสวยหรู ประดับบนนิ้วแล้วทำให้นิ้วดูเรียวยาวยิ่งขึ้นค่ะ ด้านล่างของก้านแหวนดีไซน์โค้งขึ้นเพื่อล้อไปกับหน้าแหวนนะคะ ทางร้านหมุน body ของชิ้นงานให้เห็นชัดๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ